ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ศุภาลัยนะครับหุ้นนี้ดีหรือไม่อย่างไรนะครับ ผมก็จะบอกว่าไม่แน่ใจว่าเคยทำคลิปไปยังนะแต่ช่างมันไม่เป็นไร ศุภาลัยเนี่ยนะฮะ ผมก็เล่นมาหลายรอบแล้วนะกำไรมากกว่าขาดทุนบางครั้งเนี่ยก็เผลอขายไว้ก่อนนะแต่ถ้าไม่ขายถือได้กำไรตลอดนะครับแต่โดยรวมของกำไรนะหุ้นตัวนี้เล่นมากี่รอบแล้ว นะแต่บางครั้งก็แอบกลัวนะว่า เฮ้ยเขาจะขายบ้านหรือคอนโดสไตล์เก่าๆไปอีกนานไหมอะไรเงี้ยถ้าเทรนด์ยุคใหม่ผู้บริโภคต้องการตกแต่งอะไรที่มันดีกว่านี้สไตล์ออกแบบดีกว่านี้เนี่ย ใช้คำว่าแบบทันสมัยกว่านี้แล้วกันนะเขาจะ รับไหวไหมปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยเขาก็มีการปรับตัวเยอะนะแล้วก็บวกกับผมมองว่า เขาอะเน้น real demand ซึ่งบางครั้งแต่ก่อนผมก็คิดว่า ถ้าเก็งกำไรบ้างนิดหน่อยก็ดีนะ แต่ว่าตอนนี้ผมกลับมองไว้ด้านดีนะว่าอย่างเงี้ยมันมั่นคงปลอดภัยกว่าแล้วเขาปรับตัวเรื่องดีไซน์อะไรต่างๆนะครับแล้วก็บวกกับว่าเขาก็วิเคราะห์ดีนะเขาบอกว่าหลายๆทำเลเนี่ยอย่างสุขุมวิทเนี่ย ชาวจีนมาซื้อนะเพื่อที่จะ ขายประมาณเหมือนกับว่าส่งลูกไปเรียนโรงเรียน นานาชาติมันมีตรงนี้ด้วยนะ ก็แปลกนะพอได้ฟัง Opp Day เนี่ยเฮ้ยตัวนี้น่าสนใจถึงแต่อย่างที่บอกว่าราคาหุ้นเนี่ยนะ หุ้นดีหลายครั้งก็ชอบลงนะอย่างศุภาลัยเนี่ยก็ยังลงอยู่แต่ก็มีการดีดกลับไประยะก่อนหน้านี้ผมเล่นเนี่ย ผมก็รู้ว่า หุ้นตัวเนี้ยบางทีมันไม่ไปไกลหรอกแต่ไม่แน่นะอนาคตอาจจะไปไกล30 บาทก็ได้นะถึง30 บาทนะแต่ว่าผมเล่นไปรอบๆนะฮะ สมมุติลงมาซื้อใช่ไหมถ้าติดสมมุตินะคนที่ติดอยู่นะซื้อแถว22 บาทใช่ไหมฮะติดอยู่เนี่ยนะครับ แล้วลงมา20 21ก็ซื้อได้เข้าไปอีกนะคือแบ่งเป็นส่วนๆซื้อนะผมว่า แล้วพอขึ้นไปก็ขายไอ้ส่วนที่ติดก็ช่างมันก็ถือไปเพราะยังไงมีปันผลนะฮะ 4-5% 4-6% นะก็โอเคนะครับแล้วก็อย่างที่บอกพื้นฐานก็ดีนะถือได้ตัวเนี้ย นะครับเจ้ามือก็ลากๆทุบๆนะ เป็นหุ้นที่ค่อนข้างปลอดภัยคือหลายตัวเนี่ยนะเรามองว่าเฮ้ยซื้อมาแล้วซื้อถั่วปรากฏว่ามันลงลงลงไปลึกจนแบบไม่เห็นฝุ่นนะอันนี้อันตรายถึงแม้ภายหลังจะกลับขึ้นมาเนี่ยนะมันก็ไม่แน่บางตัวก็ลงแล้วลงรับเลยนะครับ แต่ศุภาลัยเนี่ยผมค่อนข้างเชื่อภายใน3 ปีเนี่ยนะ ลงแล้วเดี๋ยวก็ขึ้นลงแล้วเดี๋ยวก็ขึ้นแหละ นะ ถ้าราคาไม่แพงเกินไปนะผมมองว่าถ้าซื้อไม่เกิน24 บาทเนี่ยนะจริงๆผมจะซื้อแถว22ถึง23ไม่เกินนี้นะครับลงมาก็ซื้ออีกนะครับผมแบ่งทยอยซื้อไป นะครับ แต่ถ้าอยากได้จุดซื้อจุดขายนะฮะ คือถ้าคุยเล่นๆคุยปรึกษาหุ้นต่างๆโทรมาฟรีแต่ถ้าอยากได้แบบจุดซื้อจุดขายคุยกับผมต่อเนื่องนะครับก็สมัครสมาชิกนะเดือนละ 2,000 นะครับ ปีหนึ่งก็ 20,000 บาทนะครับง่ายๆนะฮะแต่คุยได้ผมเป็นมิตรนะไม่เล่นไม่เขาเรียกว่าไง ไม่ มาสมัครสมาชิกก็คุยเล่นได้แต่อาจจะคุยได้ไม่บ่อยนะครับ อันเนี้ย ก็คุยได้เล่นๆนะแต่ก็อาจจะคุยได้ไม่นานนะแต่ผมพร้อมเปิดใจคุยกับทุกฝ่ายนะครับก็ฝากดูหุ้นศุภาลัยไว้นะครับประมาณนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ